ความหมายของคําว่าทอดกระถินกระถินนาทานคือการถวายผ้าให้แก่พระพิสุทธสงฆ์ผู้ได้ดํารงตนอยู่ในรกรอบแห่งศีลสมาธิและปัญญาผ่านการอยู่จําพรรษาตลอดฤดูฝนณอารามใดอารามหนึ่งนับว่าเป็นกาลทานอันยิ่งใหญ่ ย่อมก่อให้เกิดอานิสงส์มากมายแก่ผู้ทอดถวายดังที่จะนำมาเล่าให้ได้ทราบแต่ก่อนที่จะได้ทราบถึงอานิสงส์เรามารู้จักความหมายของคําว่ากระถินกันสักนิดหนึ่งคําว่ากระถินแปลว่าสะดึงคือไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึงมีทั้งสี่เหลี่ยมบางครั้งก็เป็นรูปวปงกลม เมื่อถึงผ้าด้วยเสดึงแล้วจะทำให้เย็บผ้าได้ง่ายขึ้นแต่ในอีกความหมายหนึ่งนั้นหมายเอาผ้าจีวรที่ถวายแก่พระสงฆ์ที่อยู่ประจำอารามจนครบพรรษาคำว่าทอดกระถินจึงหมายถึงการน้อมนำผ้าจีวรมาวางทอดลงเพื่อถวายแด่พิสุสง์ มีได้เจาะจงแก่พิสุรูปใดเทศกาลทอดกระถินจะเรียกอีกแบบก็คือฤดูการเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระพิสุนั่นเองโดยในอดีตการยุคต้นที่พระพุทธศาสนาเริ่มบังเกิดขึ้นผ้าที่พิสุได้มานั้นเป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของหรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เช่นผ้าห่อส่งในป่าชา้าหรือผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามกองอยากเยื่อที่เป็นเช่นนี้เพราะผ้าในยุคนั้นเป็นของมีค่าหาได้ยากการที่พิสุ์แสวงหาผ้าที่ไม่มีผู้หวงแหนนำมาใช้นุ่งหม่มจึงแสดงถึงความสันโดษมักน้อยของนักบวชผู้มุ่งแสวงหาความหลุดพ้น อีกอย่างหนึ่งจะได้ไม่เป็นที่หมายปองของพวกโจรจะได้ไม่ถูกขโมยหรือถูกโจรปล้นชิงไปเพราะในสมัยนั้นเขารังเกียจผ้าปูปะหรือผ้าเก่าๆถือว่าเป็นผ้าเสนียดจึงไม่มีใครอยากได้แต่มาภายหลังทรงอนุญาตให้พระพิสุ รับผ้าที่ขะหบ,บดีนำมาถวายได้เนื่องจากหมอชีวกะได้กราบทูลเพื่อที่จะถวายผ้าแก่พระภิสุทธ์เพราะเห็นว่าพระพิสุทธ์ทั้งหลายท่านมีความลำบากในการแสวงหาผ้าเหลือเกินรูปแบบของจีวอรนั้นเกิดขึ้นจากดำริของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงชี้ให้พระอานนท์แลดูคันนาของชาวมคตและให้ออกแบบตัดเย็บโดยใช้แผ่นผ้าหลายชิ้นนำมาเย็บต่อๆกันเป็นขันคล้ายคันนาเพื่อให้เป็นผ้ามีตำหนิไม่มีใครอยากได้พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติให้จีวรมีห้าขันขึ้นไป ส่วนจีวรในปัจจุบันมีหขันนับเฉพาะแนวตั้งเรียกว่ามนฑนส่วนขันย่อยเรียกอัฐมนฑนจีวรที่พระพิสุใช้สอยกันในสมัยก่อนนั้นจะต้องวัดแต่ละชิ้นให้ได้สัสดส่วนแล้วก็ทำการตัดเย็บและย้อมเอง ซึ่งเป็นเรื่องยากและลำบากอย่างยิ่งสำหรับพระพิสุทิ์โดยวัสดุที่ทรงอนุญาตให้นำมาย้อมผ้าจีบอได้คือ 1. รากไม้ 2. ต้นไม้ 3. ใบไม้ 4. ดอกไม้ 5. เปลือกไม้ 6. ผลไม้ ซึ่งเมื่อเย็บเสร็จแล้วก็ต้องนํามาย้อมสีที่นิยมใช้คือสีเหลืองเจอแดงสีเหลืองหม่นหรือสีกลักส่วนสีที่ห้ามใช้ได้แก่สีครามสีเหลืองสีแดงสีบานเย็นสีแสดสีชมพูและสีดําเมื่อเย็บและย้อมเสร็จแล้ว ก็ต้องอธิษฐานให้เป็นผ้าคลองต่อไปแต่ก่อนจะนำมานุ่งหม่มก็จะต้องพิจารณาผ้าเสียก่อนจึงจะนำมาใช้ได้โดยเมื่อสำเร็จเป็นจีวรแล้วนั้นพระพิสุท่านจะใช้สอยและเก็บรักษาเป็นอย่างดีเพราะถือว่าผ้าจีวรนั้นเป็นธงชัยของพระอรหันต์เมื่อพระพิสุ ได้ผ้าจีวรผืนใหม่แล้วส่วนผ้าผืนเก่าก็จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเช่นนํำมาทำเป็นผ้าดาดเพดานเมื่อผ้าดาดเพดานเก่าก็จะนํามาทำเป็นผ้าปูฟูกหรือผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนผืนนั้นเมื่อเก่าลงก็จะนํามาทำเป็นผ้าปูผืน ผ้าปูพื้นที่เก่าแล้วก็เอามาทำเป็นผ้าเช็ดเทา้านำผ้าเช็ดเท้าที่เก่าแล้วมาทำเป็นผ้าเช็ดทุลีและนำผ้าเช็ดทุลีที่เก่าแล้วมาโคลกให้แหลกแล้วขยำกับโคลนเพื่อชาบทาฝากุติดังนั้นผ้ากระถินที่ได้ถวายพระพิสุสงไปแล้วนั้น ย่อมเกิดประโยชน์สูงสุดจึงก่อให้เกิดอานิสงส์แก่ผู้ทอดถวายมากมายส่วนประวัติการรับท่ากถินและอานิสงส์กถินนั้นมีความเป็นมาดังนี้สมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันกรุงสาวัตถีครั้งนั้น ภิกษุชาวเมืองปาไทยรัตน์จำนวน30สรูปเดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันกรุงสาวัตถีแต่เมื่อถึงเมืองสาเกตเท่านั้นยังไม่ทันถึงกรุงสาวัตถีก็ถึงวันเข้าพรรษาเสียก่อนจึงต้องเข้าจำพรรษาซะในระหว่างทางนั่นเองในระหว่างนั้น ภิกษุชาวปาไทยรับมีใจระลึกถึงพระพุทธองค์ว่าเราแม้อยู่ห่างจากสาวถีเพียงหกโยน์แต่พวกเรากลับไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ครั้นล่วงสามเดือนแล้วภิกษุเหล่านั้นได้ทำการปรวารณาซึ่งกันและกันในวันมหาปรวารณาในตอนนั้น แม้ออกพรรษาแล้วแต่ฝนยังตกอยู่พื้นดินชุ่มไปด้วยน้ำและโคลนภิกษุเหล่านั้นรีบเร่งเดินทางเพื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์จึงทำให้สบงจีวรที่ท่านนุ่งหม่มเปียกบอนเปรอะเปื้อนและเปื่อยขาดกว่าจะเดินทางมาถึงพระเชตวันก็ได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก เมื่อถึงพระเชตวันแล้วยังมิทันได้พักเลยพิสูจเหล่านั้นก็รีบเข้ากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งจีวรที่ชุ่มไปด้วยน้ำเปลือกเปื้อนไปด้วยดินโครนพระพุทธองค์ได้ตรัสถามภิสุจเหล่านั้นเรื่องความเป็นอยู่และสุขภาพร่างกายว่าจำพรรษากันนะผาสุขดีอยู่หรือ ทะเลาะวิวาทกันบ้างไหมล่ะอาหารบินทบาทพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือที่สุดทั้งหลายได้ทูลต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจำพรรษาด้วยความผาสุกพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ยังมีความพร้อมเพรียงกันไม่วิวาทกันและไม่ลำบากด้วยอาหารบินทบาทพระพุทธองค์ ทรงเห็นจีวรของพิสุทั้งหลายเก่าและขาดจึงทรงมีพุทธ,ธานุญาตให้รับผ้ากรถินได้แต่ต้องอยู่ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งเดือนหลังจากออกปรรษาแล้วโดยให้พิสุที่ได้รับผ้ากรถินแล้วได้อานิสงฆ้าประการคือ 1. เที่ยวไปสู่ที่สงัด เื่อแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมได้ตามสะดวกโดยไม่ต้องบอกลา 2. เที่ยวไปได้โดยไม่ต้องนำ้าไตรจีวรไปครบสำรับ 3. ฉันคณะโพชนะได้คือฉันพัตหารร่วมโต๊ะหรือร่วมวงฉันด้วยกันได้ 4. ทรงอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนา คือรับผ้าจีวรได้มากผืน 5. จีวรที่เกิดขึ้นณที่นั้นจะได้แก่พวกเธอคือหากได้ผ้าจีวรมาเพิ่มอีกก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ไม่ต้องเข้าส่วนกลางนี้คือประวัติความเป็นมาของการทอดกระถิน่นและอานิสงส์โดยย่อที่เกิดแก่พระภิสุผู้รับผ้ากระถิน่น จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลายมาทอดกระถินร่วมกันที่วัดพระธรรมกายในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนโดยพร้อมเพลียงกัน